ได้กับหนุ่มเมียเพอ อ้ายฟ้าวกลับบ้านสาดา เดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วง
อ่ะสวดสวดให้เพิ่นนี่ค่ะ
เอฟ ซีตัวจริง
อุ้ย เอฟ ซี เพิ่นร้องเพลงได้ ภูมิใจหลาย ฝากด้วยเด้อสาวสำไยแต่แต่กับกอดเขาอุ่นบอยสาวน้อยละเพลินอินดี้และกอดผลงานเพลงใหม่สู้สายใหญ่เลยกันผลงานเพลงหลากหลายคนของศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีแมวลา
เออ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของไผ่เดี๋ยวนี้ซิงเกิลใหม่ล่าตอนนี้ของก้อยสลินีเออเอ่อหากคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็น
ยหลาย แม่นแล้ว
เออ
หากคนเจ้าสู้ต้องอยู่ให้เป็น มันวางได้เลยคือพ่อ
เออ หลายงานเพลงด้วยกันครับผมเพราะว่าจะเป็นของมิวรัชดาพร
<laughs> โอ้ยต้องเบิ่งเนื้อ แม่นของน้องมิวรัชดาพรที่สุดสายใยร้องเพลงไปอันทั้งบาปทั้งขี้หอดอะไรอันว่องเว้นอะไรกับช่วงรับอะไร
ผลงานชิ้นใหม่ล่าสุด ภาพยนตร์เรื่องขายอ้อ
แม่น
เออ
โอ้ย นี่แม่จ๋า ไปเบิ่งค่ายออเดอร์ ไอ้เต้ยไอ้เต้ยจักไปใส่ตอนนี้ไอ้เต้ยมาตีกลองไม่ได้ได้เพิ่นกำลังจัดกลองอยู่จ้าอีแม่จ๋า
มาเต้นซอยหมูอยู่
ตะกี้ก็คือว่าเป็นจังซี่กะจังว่านี่แล้ว
อ๋อ
ตอนนี้นะเป็นบ้าไปแล้วบอกให้บอกให้บอสโจเอารู้ไปปัวเด้อโรงพยาบาลศรีธัญญาเด้อ กระสันบ่บ่ขึ้นแท้พี่นากะสิเป็นคือเก่านั่นล่ะ นั่นแล้วเป็นคือที่จืดแล้วตอนนี้โอ๊ยตายแล้วที่อาทิตย์กันแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ยขันเงินมานี่คือคือคือสิมุนอับยับปฐมบันเทิงศิลป์
นั่น
ฮะ
ผู้ใดพามา
ฮะ
ผู้ใดพามาปฐมบันเทิงศิลป์
อ้าวว่องไม่ปฐมบันเทิงศิลป์
เอาบ่
โอ้พ่อแมน มุนอุ้ยปุยบันเทิงศิลป์
เออ
นั่น เพิ่นว่าตะกี้ก็คือมาเป็นแนวนี้
เออ
พอตกมาปีนี้คือเป็นเอาหลายแท้จังเลย
ปีนาสิเป็นคักกว่านี้
เออ ก็ไม่ไปไปปัวแล้วบ่แม่ ไม่ยังมาเนี่ย
นั่นเอาอาจารย์นักดนตรีเข้าเสียแล้วแล้วครับ
จ้า
ขอบคุณพี่น้องที่ ให้โอกาสกับทีมงานครับ
ถ้าประมาณ หนึ่งชั่วโมงอุ้ยประมาณ
อยากฟังเพลงไหมอยากฟังเพลงอยากฟังเพลง
แค่ยังพอ
อยากฟังเพลง
ต้องแง่ๆผมเด้
เอาเสาสัญญาใจแตกไปฟังกันไปเนี่ย ลองใส่แค้นถือว่า เอาความสามารถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียหาบอก
เออ
สาวสำยายไทยแต่
ความสามารถดีนะเจ้าเนาะ
เอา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 สิหือสารไปใส่นั่นนั่นแม่
เขาเจ้าไปเงี้ยว
โอ้ไปเงี้ยวก็ถือสารไปน้ำสนะ
เอาบ้านนี้เขาเจ้าเงี้ยวใส่สาด
บ่แม่นอันข้าเจ้าอันเอาไปไว้ซื้อๆย่านมันสาดเสียติไปนั่งเฝ้า
ยันสัตว์เปียก
มันเปียกสาด
โอ้ย่านสาดเปียก
เออ
น้ำมัน
อุ้ยฝนซ้ำนี่นึง
เม็ด ฮะ
อันนึกว่าไอ้น้ำอรดบ่มีปัญหาอย่างดอกฝนซ้ำนี่นึง
พี่น้องอยู่ใดเดี๋ยว
พี่น้องอยู่ใด
มัน
อีอีแก้วก็อยู่ใดพี่น้องก็อยู่ใด
ที่กลางเต้นตอนนี้คืออุปกรณ์นักดนตรีเขานี่เป็น
เออ
แม่นครับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมด
เครื่องใช้ไฟฟ้า
อันนี้พ่อ
ถึงยากก็ได้
อีพ่ออีพ่อ
ว่าว่าว่า
บางคนมานี่บ่ได้เมื่อเด้ทำเมื่อพ่อหมอลำยังมือเศร้า
เออ
ย้อนยางหูบ่
ย้อนยัง
นั่นน่ะ
ข้าเจ้าเอารถมาถิ่มไว้เอาส่งแล้วข้าเจ้ากับเมื่อบานซะก่อนก็เลยว่ามีรถกลับแม่น
เออ
โอ้
บ่
บอมี่แล้วนี่นี่นี่สองคันอยู่น้ำพรนี่
ใส่ล่ะขั้นไหนล่ะ
นี่ สองคันไปอยู่น้ำพร
นั่นผู้ใดให้กุญแจหายบัดนี้
จักรยานยนต์ฮอนด้าเอาฟังได้ฟังได้จักรยานยนต์ฮอนด้า อ่าพวงกุญแจนี่เป็นรูปหยังนี่เอามาหน่อยที
อันโพนี่โพนี่แม่ตัวยังตัวฮะ
อ่า
เออโพนี่อะนะ
อ่า อันนี้ สีชมพูตัวนี้บ่มี บ่มีพวงอ่าบ่มีโลโก้ บ่มีพวงกุญแจ อ่าเป็นของผู้ใดมารับเอาเด้อ
มาลาก่อนเด้อ มันไม่รถเมื่อบานเด้
มา
ไปนั่งมาลาก่อนนะแม่เนาะ มือน้องอยู่ใส่กับพ่อ
โคราชบ่
โอ้ยโคราชนะแม่ ท้องไหลก็โลดน่ะไปบ่ไปบ่
เอาเตยมาแล้วยังลูกเสร็จแล้ว
เออ ไปว่างี้แก้ว
อาจารย์นักดนตรีเรียนเชิญเลยครับอาจารย์นักดนตรีครับผมเรียนเชิญเลยครับตอนนี้เสร็จแล้วครับ
จ้า
เรียนเชิญพี่น้องเป็นกำลังใจเฮาไล่หลายครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกน้ำใจไมตรี
เอาน้ำไป แม่ก่อน
แก้ว
จ้า
แก้วเพื่อนนักดนตรีมากเขาจังเข้าไป เออ
นั่นเด้มันกำลังมา
ไป
บอกกล้าบอกใคร หัวใจมามารุนน้อ
โอ้ยตั้งขี้ไม่จะถอเฮ้อ
ง
เอาดีๆ
เอาขี้ตามๆลองดีๆ
เขามาลองเพลงจีบกันเถอะ
โอ้ยพระจิจีบเขา
เลวตา
ฟ้ามืดกะ
ละ
เออ
คงมาโดน
นั่นแล้วนั่นแล้วนั่นแล้ว
เห็นสนตะเวนยามเศร้า
โอ้ได้โอกาสเลยเนาะ
น้องเอ๋ยโซสายังเอา
หอมแก้มอีกได้บ่
ถ้าเขาบ่ฮักอย่าเฟิน ไปแล้วเขาคงบ่เคินอย่าเฟินให้เสียเวลา โอ้ย
เฮ็ดดีๆ
อย่า อย่าห้ามเธอน้อย โอ้ยหลงหลงเจ้าของ
เอาบ่
หลงตัวตนเจ้าของแป๊บนึงทำใจก่อน อย่าห้ามเธอน้อยจ้า เมื่อนี้ขอขาดพา เขา ทั้ง บ่ลืมตา ขออับอยู่ผู้เดียว ให้คนอื่นสมน้ำหน้า
ตื่นจากฝันที่มันบ่ดี ลืมตาสาทีอย่าไปสนคำคนเว้าเพื่อนไอ้สิขอเลือนเสร็จน้ำตา
อย่าห้ามเธอน้อง
ป้าเมิดก็คงบ่โดน
โอ้คงบ่โดน เห็นสนตาเว้นยามเศร้า มวนมาแม่มวนมา
พระเอกพระเอกซ้ำนั่นพ่อพระเอกที่ซ้ำใด
อืมใช่ล่ะ
ไว้นี่ละ
นั่นเด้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 เฮ้ยมาลองเพลงให้หนูฟังจากเพลงได้พอ
ใครบ่ถึง
ให้ ตื่นจากฝันที่มันบ่ด
ฝันนี่ยังเดี๋ยวนี้
ี ลืมตาสาทีอย่าไปสนคำคนเว้าเพื่อน ลุกออกจากห้องนี้บัดนี้ เบิดย่ำแล้วเอาเงินก่อนขอบคุณแบบไม่พัชรี
ขอบคุณค่ะ
โอ
ขอบ้คุณค่ะ
ยเนาะ
<laughs>
ส่วงน้ำนางเอก อ่ะ
จะจ่ายแม่เอาวินาทีเดียว
มาแก้วมา
เอาสิมอบพิเศษให้ผู้สาวหนาเวทีน้ำเด้อผู้ที่ขอมานำกันแล้วกันครับบัดนี้ ครับเตง
<laughs> ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะอีแม่ โอ้ย
เตยแล้วบัดนี้สัญญากันเด้อว่าสิลุกมาเต้นเป็นหมู่หมอลำ ห้ามหนีห้ามกลับผู้ใด
พระสุเมนมาต่างวัยอยู่สวนพวกมิถิลา
เอาแยกทางบ่ห่างเหินครับมอบให้ผู้สาวหน้าเวทีนำกันแล้วกัน คือแห้งมาเรื่อยๆบัดนี้ ยามห่างไกลลับตา สัญญาก็เสื่อมความหมายตัวแปรแทรกซึมโดยง่ายสุดท้ายรักเราขาดกัน ทุกวันสองเราแยกทาง ทุกวันสองเราแยกทางเอาบอกพิเศษผู้สาวเด้อ